สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะไปตะลุยอีเวนต์ raid นะครับ จะจบรอบแล้วนะครับ ในส่วนของมหาศึกคนชนเทพนะครับในส่วนของอีเวนต์ raid เนี่ยบอส THOR นะครับก็จะจบรอบแล้วนะครับเดี๋ยวมาดู เวลากันสักนิดหนึ่งนะใครยังตามล่า Ranger กับเกียร์อยู่นะครับ ก็ยังมีเวลานะครับ collabo นะครับจะจบลงในวันพฤหัสที่ 28 เมษายนนะครับ ในส่วนของอีเวนต์ raid ขอดูวันชนิดหนึ่งผมไม่แน่ใจว่า ตอนที่ผมตีเนี่ยมันจะเป็นรองวันสุดท้ายหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมตีเนี่ยโอ้โหกราบขอบคุณเพื่อนๆนะคือตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยมีคนเข้ามาตีกันเพียบเลย เป็นเวลาประมาณสัก ช่วงเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งอันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับคนที่เข้ามาช่วยตีกันนะสมาชิกของกิลผมนะครับ ฉะนั้นเนี่ยอีก 9 ชั่วโมงมันจะเป็น 10 โมงเช้าของวันพุธที่ 27ฉะนั้นเนี่ยมันจะไปจบ 10 โมงเช้านะครับ 10 โมงเช้าของวันพฤหัสที่ 28 พอดีเป๊ะแสดงว่ารอบนี้เนี่ยจะปิดเซิร์ฟตอน 10 โมงเช้าส่วนเวลาเปิดเซิร์ฟเดี๋ยวรอดูประกาศในเกมแล้วกันนะ เดี๋ยวไปดู อันดับกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าจะทำตามเป้าหมายได้แล้วล่ะ คือตอนแรกคิดว่าแบบเฮ้ยไม่ได้แน่ๆเลย เพราะว่าถูกถีบไปตกไปที่อันดับ 31 อยู่ตลอดเลยนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยเหมือนกิวข้างบนเขาก็ร่วงลงมานะเอาผมไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะครับ ว่าเขาปล่อยตกหรือยังไงก็ไม่รู้นะ ก็เรียกได้ว่าน่าจะติดแล้วล่ะ top 30 นะเพราะว่ามันเหลืออีกแค่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นวันสุดท้ายหรือว่ายังเหลืออีกวันหนึ่งนะแต่เหลือสุดท้ายเที่ยงคืนนะยังไงก็ต้องเข้ามาเช็คกันสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนๆในกิลด์กลับขอบคุณทุกคนนะ เพราะว่าหลายคนคือทำ damage ได้ดีด้วย แล้วก็ซื้อดาบด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อดาบนะ เรียกว่าตีทิ้งทวนเอาชัวร์นะครับ คือหลายคนซื้อดาบเยอะมาก อย่าง ID รองของผมเนี่ยหลังๆก็คือซื้อเหมือนกันนะ ID ที่แบบว่าเฮ้ยพอจะทำ damage ได้ก็คือช่วยกัน เพราะคิดว่ารอบถัดไปเนี่ย ไม่น่าจะเอาละอาจจะตีเรื่อยๆดูก่อนต้องดูสมาชิกในกิลด์ด้วยนะ ว่าเขาเอากันไหมนะ ว่าแบบจะสู้ไหมนะครับ ไม่ใช่เอากันนะ สู้หรือเปล่าเดี๋ยวผมซื้อเลยครับ เรียกได้ว่า ตีทิ้งทวนกันนะครับ คือเรื่องของรางวัลเนี่ยถามว่าคุ้มไหม บางคนอาจจะไม่ได้ซื้อดาบก็ถือว่าคุ้มสำหรับคนที่ซื้อดาบก็อาจจะไม่ได้คุ้ม แต่เรียกว่าอย่างที่บอกว่าตีเอาเกียรติประวัติ เพราะคิดว่ามันน่าจะมี คิดว่านะ มันน่าจะใส่เอาไว้เหมือน stage วิ่งไหม น่าจะเก็บข้อมูลทิ้งเอาไว้ นี่มีไหม อันนี้มีจริงๆด้วย ผมเพิ่งมาเห็นนะ คิดว่าเขาน่าจะมีบันทึกคือก็อย่างน้อยบันทึกเอาไว้ว่า กิวผมนะเคยติด top 30ที่เหลือก็คงอาจจะเล่นไปเรื่อยๆแล้วนะเพราะว่าน่าจะติดแบบ top 100สบายๆนะครับ เดี๋ยวมาตีกันดีกว่านะครับ6ดาบจัดไปนะครับคือตอนนี้เลเวลนะครับเดี๋ยวขอดูเลเวลสักนิดหนึ่งนะครับว่า เลเวลของบอสนะครับ ไป81ละ น่าจะไปจบไม่ใช่ดิ94 81% นะครับเลเวล94นะ ก็ น่าจะไปจบที่95นั่นแหละไปไม่ถึง99นะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า อันที่หลักนะผมจะทำ damage ได้สูงขนาดไหน เนื่องจากว่าเป็น ID ที่ ทำ damage ได้ดีที่สุด นะครับ ก็ถ้าเป็นช่วงประมาณเวล70เนี่ยอันนั้นน่ะมันจะอยู่ประมาณ 5-6 เปอร์เลยนะพอเวลยิ่งสูง damage อาจจะเท่าเดิมแหละเปอร์เซ็นต์มันลดลงนะเพราะว่า น่าจะ โหดขึ้นนะก็จะเหลือคงอยู่ประมาณ3 เปอร์เดี๋ยวรอดูแล้วกัน คือเลเวลแถวๆนี้ผมจะลดลงมาเหลือ3 เปอร์แล้วครับ การจัดทีมครับก็ทำคลิปให้ดูแล้วคือผมคิดว่าด้วยตัว Ranger ที่ผมแบบมีอยู่แล้วปั้น max อะเอาจริงๆนะเกียร์นี้ยังไม่ได้ดันให้สุดด้วยซ้ำนะครับคือเกียร์บางตัวเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้อีกเนี่ยมา 3.3 เปอร์มันสามารถเปลี่ยนได้อีกนะผมสามารถเพิ่ม damage มากกว่านี้ได้อีกแต่ว่ามันไปติดบางโหมดอะมันไปติดบางโหมดนะครับก็คือ Guild War อย่างเงี้ยผมก็เลยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนละขี้เกียจเปลี่ยนก็คือเอาตามที่มีนะครับ แล้วเดิมเนี่ยตัว PVP อันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเกียร์ผมเนี่ยจะมีอยู่ประมาณหนึ่งยังไม่ได้ถึงขั้นโหดจัด ด้วยความที่ว่าเราไม่เคยเติมเปิดเกียร์นะครับเราเน้นเปิดหา Ranger นะยิ่งพอ ID รองทำงานได้ประสบความสำเร็จนะ ID หลักผมว่าแบบไม่ได้เติมแล้วครับก็จะมีแค่ part อย่างเดียวนะครับแพ็ค ruby ก็ไม่ได้เติมนะครับแพ็คเกียร์นี่บอกเลยว่าคงไม่ได้เติมแล้ว คงจะเล่นแบบก็ไม่ได้เป็นสายฟรีละเพราะว่าเติม part นะส่วนแพ็กเกจ ruby ก็เดี๋ยวรอดูก่อนเผื่อบางรอบ Ranger มันน่าสนใจจริงๆนะครับ ก็คงจะต้องตามล่าหรือว่าสะสมอันนี้ damage เหลืออยู่ประมาณ3 เปอร์แล้ว เดี๋ยวดูกันนิดนึงนะครับภาพรวมนะ นี่ คือ Ranger มันพอดีนะเดี๋ยวรอบถัดไปนะครับบอสทอจะจบไปแล้วมันก็จะเหลือแค่บอสตบปกติ อีเวนเลสยังอยู่นะอันนี้ทีมงานบอกมาว่าน่าจะยังอยู่นะครับเปลี่ยนบอสเป็นตัวปกติ ที่จะเข้ามานะครับซึ่งธาตุก็น่าจะเปลี่ยนถ้าสมมติธาตุเปลี่ยน ผมต้องจัดทีมใหม่แล้ว คราวนี้ damage อาจจะได้ไม่เหมือนเดิมแล้วต้องดู Ranger ก่อนนะอันนี้คือเรียกได้ว่าไฟเนี่ยผมเข้าทางพอดีนะครับ เพราะว่าเนี่ยทีมผมสังเกตนะไม่มีไม้เลยเหมือนไม้จะมีแค่เอลซ่าเพราะว่าเป็นตัว reset แล้วก็ตัว พวก buff สะท้อนเนี่ยมันมีตัวธาตุน้ำกับธาตุไฟอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวตีให้จบก่อน แล้วเดี๋ยวให้ดูทิ้งท้ายครับ อ๋อไม้ไม้มีสะท้อนก็คือยัตเตอร์แมนนะครับยัตเตอร์แมน1นะครับ เอลซ่านะครับ reset นะครับแล้วก็ตัวชิโนบุ buff ทาง cri คือเราตี raid สมัยก่อนอ่ะเราก็จะแบบว่า เอาของเก่ามาตีนะครับส่วน raid ปัจจุบันผมไม่ได้จัดทีมนะ อันนี้มีในกิวบอกว่าเฮ้ยทำไมตีน้อยจังคือไม่ได้จัดทีมเลย raid ปกตินะครับตี guild raid ปกติเนี่ยผมตีส่งไปนะตีให้จบรอบไปก็คือไม่ได้จัดทีมเลยนะครับแต่ว่าจะพยายามตีทุกวันเพราะว่ามันไม่ได้หวังผลอะไรมากมายแต่ว่าอันเนี้ยมันคือช่วยเพื่อนๆนะเอาให้ได้อันดับดีๆหน่อยบางคนก็อาจจะได้รางวัลนี่ 3.9 นะครับ อีก2ดาบนะครับ คือการเล่นพวกนี้ผมว่าส่วนหนึ่งเป็นที่ตัว Ranger นะครับ Ranger มาก่อนว่าเรื่องของ skill เน้นเลย skill นะครับมันจะมีผลต่อการ ทำ damage นะครับ เกียร์ก็ว่ากันไปนะครับคือเกียร์ผมก็ใส่เกียร์ตามที่มีมันก็ถ้าตัว Ranger มันได้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นนะเผื่อตัวไม่ครบครับตัวไม่ครบก็ raid ไม่เข้าแล้วล่ะนะเดี๋ยวต้องรอดูนะครับแต่ก็ไม่แน่นะน่าจะยังได้อยู่นะครับเพราะว่าถ้าสมมติรอบต่อไปนะครับเป็น สมมติรอบต่อไปเป็นน้ำตัวไม้ทีมผมก็ยังมีเยอะอยู่ สมมติเป็นไม้ใช่ไหมก็จะเน้นไฟไฟผมก็มีเยอะอยู่นะ ไฟกับไม้มีเยอะอยู่น่าจะได้นะครับถ้าสมมติเป็นน้ำล่ะ ก็ต้องใช้ไม้กับน้ำ ถ้าเกิดสมมติเดี๋ยวก่อนนะงงละสมมติเป็นน้ำก็ต้องใช้ไม้กับน้ำก็ยังเยอะอยู่ ถ้าเป็นไม้ก็ต้องเป็นไฟกับไม้ก็เยอะอยู่เดี๋ยวรอดูนะครับว่าผมจะยังทำ damage ได้ คงที่หรือเปล่านะครับ นี่แนะนำไปหมดแล้วนะเพราะว่าโหมดมันจะแบบมีอยู่ทุกเดือนนะครับเพียงแต่ว่ารอบ collabo นะครับบอสก็จะเป็นตัว collabo นะครับ ส่วนรางวัลก็ทำเพื่อ ID ลองๆของผมด้วยแหละ แต่ ID ลองๆเนี่ยถ้าเป็นพวก8 9ลึกลับอันเนี้ยไม่ได้ซื้อดาบเพราะว่าผมทำ damage ไม่ได้โหนี่ลดลงมาเหลือ 2.2 อันนั้นทำ damage ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูทีมทิ้งท้ายกับเกียร์ นะครับ นี่เกียร์พื้นฐานตามนี้นะครับ นี่ก็พอจะมีเกียร์อยู่นั่นแหละ นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยโหดมากนัก ถ้าเทียบกับคนทั่วไปอันนี้ถือว่าโหดแต่ว่า ถ้าเทียบกับระดับ Master 2อ่ะเพราะว่า ID หลักผมเนี่ยจบ Master 2ใช่ไหมก็ยังถือว่า ยังสู้กับโหดๆมากไม่ได้เกียร์ส่วนใหญ่ก็จะ นี่ประมาณนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับว่า buff นะครับเน้น buff ป้องกันทีมเพื่อที่จะ คือถ้าเกิดตัวไม่ max ผมว่ามีผลมากนะถ้าเกิดขึ้นไปที่เลเวลสูงๆเนี่ยเราปล่อยตัวออกมามันไม่ทันครับบอสทุบยับหมดเลยนะฉะนั้นเนี่ยตัว max ก่อนหรือว่าใส่เกียร์ปล่อยตัวไวจะดีเพราะว่ามันจะปล่อยออกมาแล้ว buff กลุ่มป้องกันก่อนอันนี้สำคัญที่สุดนะด้วยความที่ว่า Ranger มันปล่อยได้ตัวเดียวนะครับคือผมก็จะเน้นพวก buff ป้องกันนะเกราะเลือด heal เลือดนะครับ หลบ skill ต้าน skill พวกนี้ป้องกันให้กลุ่มมันสร้างได้ก่อนจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นทำ damage buff เสริมนะครับ buff สะท้อนก็ตามหน้าทีมแบบนี้ ก็ทำคลิปบอกไป เรียบร้อยนะครับอันดับก็ วันนี้เราตีไปหมดแล้วว่า ID รองผมก็เอาตีไปหมดแล้วนะพวก ID ที่แบบทำ damage ได้นะครับอันนี้ก็คงต้องหวังพึ่งเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ตีนะอันนี้ถามว่ามีความเสี่ยงไหม น่าจะห่าง lucky one ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาปล่อยหลุดไปยังไงนะครับแต่ว่าตรง30นี่น่าจะ ก็ห่างอยู่เหมือนกันนะจริงๆนะเพราะว่า damage ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างจะห่างแล้วนะครับส่วนกิวผมนะครับก็นี่ทำ damage ได้ ตามนี้ครับ อ่ะวันนี้ guild war นะครับ guild war อยู่ที่ master หลังๆอยู่ที่ master คือผมเข้าไปดูเนี่ยเจอกิวตรงอันดับ30ครับโอ้โหเรียกได้ว่าเดี๋ยวตีทิ้งท้ายให้ดูแล้วกันนะ ไปเจอพอดีนะครับนี่ทอเหลือนะมาแบ่งกันได้นะคืออันนี้ผมไม่ได้จับแล้วนะครับในส่วนของ stage นะครับคือขี้เกียจเล่น <laughs> ขี้เกียจเล่นนะ บินใช้นะครับใช้นะครับ ด้วยตัวเยอะบางตัวอาจจะมีหลุดทีมไปบ้าง นะครับหรือเกียร์อาจจะไม่ถึงID หลักนะตัวค่อนข้างจะเยอะนะครับ บางตัวผมก็ ไม่ได้ใช้นะครับ เหมือนกันนะเน้นนะครับพวก buff ป้องกันทีมต่างๆ นะครับแล้วก็ buff สะท้อนนี่เบนนี้มารู้ผมก็ยังใช้นะเพราะว่ามันมีการข้ามหลังนะครับแล้วก็ใบนะครับ มีอะไรอีก หมดหรือยังก็ max หมดเลย20ตัว ส่วนคนที่อยากจะเข้ากิวเต็มแล้วนะครับ กราบขออภัยด้วยเพราะว่าเราก็เปิดรับมันอยู่ หลายรอบเหมือนกันนะส่วนการคัด ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า บางคนเนี่ยตัวดีเขาก็สงสัยกันว่าทำไมตัวดีไม่รับมันก็จะมีตั้งแต่แบบว่าเรา มาไม่ทันมองไม่เห็นประมาณนี้อาจจะแบบมองไม่เห็นไปเห็นคนอื่นก่อนนะครับหรือว่าบางคนผมดูศักยภาพแล้วแบบว่าเฮ้ยมันไปอยู่กิลที่ใหญ่กว่านี้ได้อีก หรือบางคนอาจจะแบบว่า มาตี ID หลักผมบ่อยก็แสดงว่าเหมือนแบบ อยากจะตีเอาชนะก็ไม่ควรมาอยู่กิลเดียวกันประมาณนี้ผมก็ไม่รับนะครับคือบางคนเนี่ยเขา ไม่เคยตีผมเลยนะ มาแจกแต้มด้วยซ้ำนะครับแล้วก็มาขอยูกิลแบบเนี้ยผม ก็จะรับไปตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับเพราะเห็นความตั้งใจว่าเฮ้ยอยากมาอยู่ร่วมกันจริงๆแต่บางคนนี่คือเหมือนแบบอยากมาตีกันมากกว่านะ ประมาณนี้ก็จะไม่ได้รับนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าผมเนี่ยมองว่าถ้ามีกิลเก่งๆกระจายกันไปหลายกิลเนี่ยมันน่าจะสนุกได้มากกว่านี้นะ ผมมองแบบนั้นนะครับน่าจะสนุกได้มากกว่านี้เพราะว่า กลัวว่าเดี๋ยวบางกิลจะแบบ โอ้โหอันนี้ดูดิมันหย่อนเพื่อนมาตี น่าเกลียดโคตรเลยนะครับแล้วทำ damage ได้พึบเลยนะโอเคเราตีคืนละ ถ้ากิลอื่นเขาแบบว่าปั้นทีมได้แบบเล่นได้ประมาณนึงอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกสนุกกับโหมดพวกนี้เพราะสังเกตว่าคลิปพวกนี้คนจะแบบเหมือนไม่ค่อยสนใจแล้วนะเพราะว่าบางคนคือเขาอาจจะเก่งนั่นแหละแต่ว่ากว่าจะหาคนที่เก่งๆเข้ามาก็ยากแล้ว รับเข้ามาแล้วก็ไม่ค่อยตีกันกิวผมก็มีครับกิวผมก็มีนะคือจบรอบเนี่ย ตีกันสุดเต็มที่ละ60-70 ดาบบางคนตี10กว่าดาบเท่านั้นนะ ฉะนั้นทุกกิวจะต้องมีแบบนี้ซึ่งผมก็จะแบบว่า ให้อยู่นะผมก็ไม่ได้ถึงขั้นไล่นะครับก็เรียกได้ว่า ก็คงจะช่วยกันเต็มที่แล้วล่ะเพราะว่าทุกคนที่ตีก็ถือว่าเป็น damage นะครับ โอ้โหกิวนี้คือมันโหดจริงๆนะ สำหรับผมนะแค่นี้ถือว่าโหดแล้วครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าจะไปตีใครได้บ้างนะครับคือก็ต้องตีคนที่เขา โหดที่สุดอะเพื่อที่จะช่วยทำ damage โอ้แต่รอบนี้ดูท่าทางจะยากจริงนะกับอีกส่วนหนึ่งคือการรับคนเนี่ยมันจะมี ranger บางตัวที่ผมมองว่าไอ้ตัวแบบเนี้ย ไอ้ตัวแบบเนี้ยมันช่วยให้ โหด ก็จะรับเข้ามาเป็นพิเศษหรือปั้นมาแล้วแบบเฮ้ยในกิลไม่ค่อยมีคนปั้นทางแบบนี้หรือผมเองก็ไม่ค่อยได้ปั้นทางแบบนี้เราก็จะรับมาเพื่อดูนะครับคือส่วนใหญ่จะเป็นการรับเข้ามาเพื่อศึกษา ประมาณนั้นนะ รับเข้ามาเพื่อศึกษาเป็นส่วนใหญ่นะครับว่า ถ้ามีตัวจัดประมาณนี้ผลงานมันจะเป็นยังไง ทางเกมนั่นเองเกมป้องกันนะครับเพราะบางทีมันเป็นทางที่เราไม่ได้ปั้นมาทางนี้อะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการทดสอบเพราะว่าต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าผมทำช่องครับ หลายๆสาเหตุก็จะเป็นการทดสอบเป็นหลักนะครับ นี่ประมาณนี้ ก็เลยทำให้บางคนแบบว่าเฮ้ยทำไมทีมนี้โหดทำไมไม่รับนะครับก็ให้ไปอยู่กิลใหญ่น่าจะดีกว่าประมาณนี้ครับ โอเครอบนี้จะรอดไหม เขามีตัวกันบินไหมเนี่ยเอามีดิโอ้โหยิงมาละ จึ๊บอ่ะตัวกันบินเราก็มี รอดไหมเนี่ยอ่ะดูท่าทางจะรอดยากครับ จังหวะใช้ item จังหวะใช้ item พลาดไปหน่อยนะ ป้อมเหลือเท่าไหร่เราตีไป396โอ้โหยันไม่อยู่แล้ว ตั้งใจว่าน่าจะยันอยู่ถ้ายันอยู่นะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าไอตัวบินเขานะครับจะกระดึบมาตีป้อมถึงไหม ถ้าใส่เกียร์นะครับไม่ได้เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับมันก็จะตี Ranger ข้างล่างเยอะไปหน่อยเอ้ยน่าจะไหวไหม น่าจะไหวไหม ให้มันตี Ranger ข้างล่างก่อนโอ้มันตีป้อมดูดิ โอ้โห396 396มันตีที damage 2จุดเลยครับ แพ้เลย อ่ะไม่เป็นไรสัปดาห์นี้เจอทีมโหดแบบนี้ก็ต้องยอมนะแต่ผมก็ต้องค่อยๆ สู้กันไปนะครับเอาโอเควันนี้ประมาณนี้ครับในส่วนของ e v e l e นะครับก็ เป็นคลิปทิ้งท้ายของเดือนนี้ละเดี๋ยวข้ามเดือนก็ทำใหม่นะเผื่อบอสเนี่ยเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปเปลี่ยนธาตุไปจะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนอะไรยังไงนะครับส่วนคนที่กิวยังไม่แข็งแกร่งเอาใจช่วยนะก็อย่างที่บอกว่ามารับคนไปได้ผมก็บอกนะที่เพจผมเนี่ยว่ามารับคนไปได้บางคนก็ไปอยู่กระจายไปอยู่กิวต่างๆหรือบางคนเทพจริงๆก็ไปอยู่กิวที่ใหญ่กว่านะส่วนคนที่อยากจะเข้ากิวผมจริงก็ทีมก็ต้องประมาณหนึ่งแล้วนะเพราะว่ากิวเต็มไม่รู้อนาคตเผื่อใครแบบว่า หย่อนกฎกติกาในกิวผมเนี่ยก็พร้อมที่จะเตะออกไปเสมอนะส่วนคนที่ช่วยเหลือกันตลอดก็กราบขอบคุณจริงๆนะครับเอาโอเควันนี้ประมาณนี้ก็สู้ๆแล้วกันนะวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ